สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสุขสาธารณะนะคะ ซึ่งจะพบกันทาง Facebook ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ พบกันทุกวันจันทร์นะคะ เวลาโดยประมาณก็คือ 11 นาฬิกาค่ะ โรคกระเพาะอาหารหรือที่เรามักเรียกสั้นๆว่าโรคกระเพาะเป็นโรคที่พบบ่อยในปัจจุบันค่ะ ด้วยวิถีชีวิตที่เร่งรีบทำเวลานะคะทำให้มีพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องนะคะ เช่นทานอาหารไม่ตรงเวลา หรือความเครียดที่สะสมจากการทำงานค่ะนำไปสู่ปัจจัยการเกิดโรคได้ วันนี้รายการสุขสาธารณะจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอาการรวมทั้งปัจจัยเสี่ยงและการเกิดโรคและวิธีป้องกันโรคกระเพาะอาหารไปติดตามรับชมกันค่ะ รู้ทันป้องกันโรคกระเพาะอาหาร อาการที่ต้องสงสัยโรคกระเพาะอาหาร ปวดหรือแสบท้องบริเวณลิ้นปี่เป็นๆหายๆ ปวดท้องก่อนหรือหลังกินอาหาร แน่นท้อง ท้องอืด ปัจจัยเสี่ยง การติดเชื้อแบคทีเรีย การสูบบุหรี่ การใช้ยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ ยาต้านเกล็ดเลือดหรือยาละลายลิ่มเลือด มีความเครียดซึมเศร้าหรือความวิตกกังวล ดื่มแอลกอฮอล์ วิธีป้องกัน 1. กินอาหารให้ตรงเวลา 2. ไม่กินอาหารมากเกินไป ควรกินผักผลไม้มากขึ้น 3. ไม่กินอาหารที่กระตุ้นให้เกิดโรคกระเพาะอาหาร เช่น อาหารรสจัด อาหารมัน ไม่ดื่มน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 4. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 5. ไม่ซื้อยามากินเอง เพราะยาบางชนิดมีฤทธิ์กัดกระเพาะอาหาร หากเราได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว แต่อาการยังไม่ดีขึ้น แนะนำให้พบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยที่ถูกต้องต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสุธิกาศรีประพันธ์และทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ